บุญเรืองพร้อมด้วยครูศรีเนียนเขื่อนปัญญาได้เป็นประธานพร้อมด้วยคณะสัทธาสาธุชนทั่วทุกสารทิศถึงสีทิศก็ดีทุกบ้านจุเมืองที่ได้มาห่วมกินห่วมตานในการะงานวันนี้ได้น้อมถวายยังพระป่าสามัคคีได้ห่วมสร้างยังพญานาคของวัดสันตุงแห่ม2ตัว70,000 บาทพร้อมโดยสมทบทุนในการสร้างบันไดนาคก็ดีขอบุญญะระไว้สีที่มูลศรัทธาได้สร้างได้มาเป็นเตจะเป็นพระวะปัจจัยหรือได้เอาอานิสงส์ผลบุญตานนี่ผายแผ่ไปหาเทวบุตรเทวดาเทปาอาหักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษายังตนตัวมูลศรัทธาก็ดีตนที่ปกปักรักษาบรรจองห้องหอไหนากามเขตหรือว่าตีอยู่ตีอาศัยห้างร้านของมูลศรัทธาก็ดีขอตันได้มาปัตตานุโมทนาฮับเอายังส่วนบุญส่วนกุศลที่คณะศรัทธาเจ้าข้าทั้งหลายได้น้อมเบนเกณฑ์ตันอุทิศส่วนกุศลไปหาตันในกาละครั้งนี้บ่เต่าแต่นั่นบุญกุศลอย่างนี้มีมากสันใดแม่นจักอุทิศฝากไปหายังผู้จุติตายมรณะไปสู่โรคไปนาเป็นญาติกาวงศาพี่น้องเป็นบรรพบุรุษเจ็ดเจนขกูลเป็นเก้าเก้าเจนขกูลเป็นแดนแสนเจนขกูลเป็นพมานที่ได้ล่มหายตายจากไปแล้วก็ดีที่มูลศรัทธาได้ระลึกคิดถึงเอ่ยจื่อเอ่ยนามมหับเอาผลบุญตานกันตานพระป่าสามัคคีฐานะตัดตินีก็ดีขอจิตตะดวงวิญญาณของตันได้มาหับเอายังส่วนบุญส่วนกุศลนี้แล้วได้ยกเอาจิตตะได้ค่ายเอาจิตตะวิญญาณไปสู่ที่ดีที่ประเสริฐไปเกิดยังสวรรค์จันฟ้าและเนรปานนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีบุญญะละไว้สีสนั่นมีหมากแม่นจักอุติสะฝากไปหาเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์จะตาเจ้าป่าประเคาะประเกิดแม่กายผู้แทนอย่าแทนประดำแม่ดำเจ้าบุญในกุลกุตนกุองค์อันเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ได้ติดได้ตามอาฆาตจองเวรกันมาทุกภพทุกจัดก็ดีขอเจ้ากรรมนายเวรได้ทราบหูเล็งหันยังพละผลบุญตันที่คณะสถาทั้งหลายได้ตันยังพระป่าสามัคคีนี่แล้วก็ขอเฮลาลดปลดตดหายกายเป็นอโหสิกรรมอย่าได้ผูกกรรมตื้อเวรขอกรรมขอเวรนั่นมาล้างให้สิ้นกันไปในวันนี้ยามนี้บุญญะละไว้สีอย่างนี้มีมากสันใดเพื่อได้เกิดขึ้นกับตนกับตัวมูลสถานแล้วกลับกลายมาเป็นเตจะเป็นพระวะปัจจัยเป็นนิสัยตามทรงคือมูลสถากากาดแก้วจากเคาะเกณฑ์เวรภัยพยันอันตรายจะได้มาไกลมากายแป้ตั้งผีไปบนแป้ตั้งคนไปหลุมแป้ยังหมู่มานหมู่ป่าประเคาะตั้งหลายโลกาพยาธิยะคือได้เจ็บได้ไม่ได้ใครได้หนาวเป็นมานเป็นภัยอุปสรรคตัวหนึ่งตัวใดมากำมากายยะฮือ ขัดขวางยังนาทีการงานการเงินก็ดีขอระงับกับหายขอบารมีแห่งครูบาเจ้า ข่าวปีฮือใดกำจัดกำใจฮือมดฮือเสียงไปในวันนี้ยามนี้ตั้งนี้ต่อไปฮือมุลสถามีอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามมีโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามมีจตาปีจตาเดือนจตาวันจตายามหมั่งมนตุ่นเต้าในเขาของเงินคำหิฮือปันมาหาฮือปันใดกล้าขายไล่หล่องตองไตเตียวเหนียปันอุดมสมไฟอ้างทำธุรกิจการงานการเงินสิ่งหนึ่งประกันใดจุงปันสำเร็จจุงปันสำเร็จจุงปันสำเร็จผาธนาสิ่งหนึ่งประการใด สมดังกัมมะกัมผาถนา มีปัญญาเหมือนเจ้ามโหสถ มีความอดเหมือนเจ้าเตมิยะกุมาร มีความเสียสละเตตานเหมือนพระเวสสันตระหลัดเจ้า สมดังสลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้ว่า ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา
โซเบีย Hi.
จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ
Hello โซเบีย Thank you โซเบีย
สัพพะโรโค วินัสสันตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ชะยะตุ ภะวัง ชะยะมังคะลัง ชะยะมหาลาภัง ชะยะโสตถี ภะวันตุ เต ปุญญัง อันว่าบุญตานังอันข้าได้ไหว้และปู๋จาหื้อตานมาหลายสิ่ง ขอนาบุญนี้ยิ่งแผ่ผายฮอดตอดปิตามารดา ครูบาอาจ๋ารย์และญาติกามวลมาก แสนหากยังไปยังสัตว์ตังหลายมวลหมู่ อันอยู่ใต้น้ำและเหนือดิน สัตว์บินบนอากาศ แม้นผู้ข้าได้ฆ่าใจ๋ขาดเอาต๋าย ขอนาบุญตัง